อันนี้คืออะไร
ครับ
ที่ทำอยู่ทั้งหมดนี้
ครับ
อ๋อนี่ก็เป็นเป็นของเราที่พบภายในบ้านนะ
ครับ
บ้านหลังนี้ใครเป็นคน
ปอศ.จับนายทุนเงินกู้ดอกเบี้ยโหด พร้อมตรวจยึดนามบัตรเงินกู้จำนวนหลายพันใบ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ โดยพลตำรวจตรีพุทธิเดชบุญกระพือผู้บังคับการ พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดตรวจค้น นำโดยพันตำรวจตรีฉัตรดนัยทองคลอด สารวัตรกองกำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอศ.พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการที่สามกองกำกับการห้าร่วมกันจับกุมนายนนท์อายุ สามสิบห้า ปี นายณัฐวุฒิอายุ สี่สิบสาม ปี ซึ่งต้องหากระทำความผิดฐานร่วมกันประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่ได้รับอนุญาตและเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด พร้อมของกลางเป็นเอกสารหลักฐานการกู้ยืมเงิน พร้อมด้วยนามบัตรเงินกู้จำนวนกว่า สี่พัน ใบ จับกุมได้ที่บ้านเช่าในพื้นที่หมู่ หก ตำบลกระทุ่มล้ม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับเงินกู้นอกระบบในพื้นที่จังหวัดนครปฐม ตำรวจกองกำกับการห้า ปอศ.จึงได้ทำการสืบสวนทราบว่าผู้ต้องหาพักอาศัยอยู่ที่บ้านเช่าหลังดังกล่าว จึงขออนุมัติหมายค้นต่อศาลจังหวัดนครปฐม ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำหมายค้นเข้าตรวจค้นบ้านเช่าหลังดังกล่าว พบว่าผู้ต้องหาจำนวนสองรายอยู่ภายในบ้าน และมีการตรวจยึดเอกสารหลักฐานต่างๆ ที่เป็นเอกสารเกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้นอกระบบเป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดของกลางไว้ทั้งหมด จากนั้นควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป